สวัสดีค่ะ ร้าน pumpnombaby นะคะ วันนี้เรามีเครื่องปั๊มนมใหม่จะมานำเสนอค่ะ ชื่อรุ่นเรียกว่าแคบาวค่ะ ไปดูข้างในกันเลย
นี่นะคะก็จะเป็นข้างในตัว กล่องของ เครื่องปั๊มนมรุ่นใหม่ของเราค่ะ คือแคบาวนั่นเอง อ่าข้างในมีอะไรบ้าง เดี๋ยวมาดูนะคะ ในส่วนของตัวกรวยก็จะมี ฐานรองมาด้วย นี่แน่นหนาค่ะ ใส่ไปไม่มีโงเนแน่นอนเลยค่ะ ในส่วนตัวกรวยนะคะก็จะเป็นซิลิโคน ถนอมเต้าเรานะคะ แล้วก็คอกรวยเนี่ยก็ไม่สั้น ดังนั้นไม่ทำให้เจ็บแน่นอน ถอดเปลี่ยนไซส์ได้นะคะ นอกจากไซส์ยี่สิบสี่เรามีไซส์ยี่สิบเจ็ดเพิ่มเติมนะคะ ตรงนั้นก็ สามารถซื้อเพิ่มได้ค่ะ อ่า แล้วก็ มี จุกนมนะคะ แถมมาให้สองอัน ดีมากเลย มีปากเป็ด แถมมาให้อีก หนึ่งคู่ค่ะ ปากเป็ด อย่างดีเลยนะคะ มีสายชาร์จมาให้ สายชาร์จนี่ต่อเข้ากับ power bank หรือว่าเสียบต่อชาร์จที่เครื่องได้ที่รถได้เลยนะคะ ตรงนี้ก็เป็น สายต่อกับเครื่องแล้วก็กรวย วัสดุอย่างดีทุกอย่างเลยค่ะคุณแม่ อ่าเรามาดูการทำงานของเครื่องกันนะคะ เครื่องขนาดกระทัดรัดนะคะหนึ่งฝ่ามือ แล้วก็น้ำหนักเบาค่ะ อืมเป็นแบบนี้ แข็งแรง อ่ะขอปิดก่อนเออกดค้างแป๊บหนึ่งค่ะ นี่นะคะ ปุ่มแรกเนี่ยก็จะเป็นปุ่มที่เลือกปั๊มข้างเดียว หรือว่าสองข้างได้ เลือกตรงหน้าจอได้เลยนะคะ ส่วนตรงนี้เป็นเลือกโหมด มีโหมดปั๊ม ปั๊มนี่จะมีอยู่เก้าระดับนะคะ แล้วก็ตรงตัวกระตุ้นเนี่ยมีอยู่ห้าระดับด้วยกัน ปรับตรงนี้ขึ้นลง ลบแล้วก็บวกตรงนี้ค่ะ การใช้งานง่ายมากๆเลยนะคะ นี่ค่ะ หน้าจออ่ะก็ เห็นง่ายในเวลากลางคืนด้วย ในส่วนของปุ่มสัมผัสนะคะ ก็ไม่ได้ไวต่อการโดนสัมผัสมากไปกำลังดีเลยค่ะ สวยแล้วก็น่ารักมาก หากคุณแม่สนใจอยากทราบรายละเอียดเพิ่มเติมนะคะ สอบถามเข้ามาในเพจของเราได้ตลอดเลยค่ะ ทางร้านเรายินดีที่จะตอบลูกค้าตลอดเลยนะคะ ในส่วนของตัวนี้คือขอ confirm เลยว่าอุปกรณ์ดีทุกอย่างเลย ยังไงก็ฝากติดตามเครื่องปั๊ม หรือว่าอุดหนุนเครื่องปั๊มยี่ห้อใหม่ของเราด้วยค่ะ
ร้าน pumpnombaby ค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย